วันนี้ก็ผสมสามส่วนนะคะ ก็จะเป็นดินสามชนิดนะคะ สำหรับการผสมปลูกต้นสตรอว์เบอร์รี่ของแคทวันนี้นะคะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแคทจากช่อง koonkat Life นะคะ สายสวนอารมณ์ดีนะคะ เย็นวันนี้แคทจะพาทุกคนมาผสมดินปลูกต้นสตรอว์เบอรี่นะคะ ก็คือแคทจะมาผสมดินอีกชุดหนึ่งนะคะ เพื่อย้ายต้นสตรอว์เบอรี่ที่เพิ่งได้ไหลมาเมื่อวานนะจ๊ะ แล้วก็อีกหลายต้นที่แคทต้องย้ายดินเขานะจ๊ะ เนื่องจากมีดินชุดเดิมของแคทนะคะ ที่พอคลุกผสมรวมกันแล้วนะคะ ในช่วงฤดูฝนนั้นเขากักเก็บความชื้นมากเกินไป เนื่องจากมันมีส่วนผสมของพีชมอสนะคะ ซึ่งสามารถกักเก็บความชื้นได้ดีมากเลยนะจ๊ะ เมื่อเจอฤดูฝนเข้าไปนะคะ ดินชุดนั้นมันก็อุ้มน้ำมากเกินไป และทำให้ต้นสตรอว์เบอรี่ของแคทหลายต้นนั้นเน่า <laughs> รากเน่าแล้วก็ตายไปนะจ๊ะ ปัจจุบันนี้เหลือต้นสตรอว์เบอรี่เพียงไม่กี่ต้นเท่านั้นเอง วันนี้แคทก็จะรีบมาผสมดินชุดใหม่นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เขากักเก็บความชื้นมากเกินไป และทำให้รากเขาเน่านะจ๊ะ เนื่องจากมันมีส่วนผสมของพีชมอสมากเกินไปนะคะ แคทก็จะมาแบ่งส่วนของเขานะคะ ร่อนเอาในส่วนที่เป็นละเอียด ก็จะมาปรับใช้นะคะผสมดินร่วนปนทรายเข้าไปเพิ่มเติมเพื่อให้เกิดช่องอากาศแล้วก็ให้มีการถ่ายเทของอากาศได้ดีขึ้นนะจ๊ะ ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูหนาวแล้วนะจ๊ะ เหมาะแก่การปลูกต้นสตรอเบอรี่มากๆ ดังนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสไปเตรียมดินปลูกต้นสตรอเบอรี่ของเราอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะจ๊ะ เป็นการเริ่มต้นฤดูการปลูกต้นสตรอเบอรี่อีกครั้งหนึ่งของแคทนะคะ ก็คือช่วงต้นฤดูหนาวนี้เหมาะแก่การปลูกต้นสตรอเบอรี่มากๆเลยจ้ะ เดี๋ยวเราไปทำการผสมดินเพื่อลงต้นสตรอเบอรี่ของแคทกันเลยนะจ๊ะ ไปเลยค่ะ
ส่วนแรกนะจ๊ะเป็นดินร่วนปนทรายนะคะ ชุดนี้คือแคทล่อนเอาเฉพาะเนื้อละเอียดมานะจ๊ะ ที่เป็นชิ้นใหญ่ๆไม่ได้เอามานะคะ ล่อนคัดก้อนหินออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะหนึ่งถังนะคะก็คือหนึ่งส่วนนั่นเอง และนี่เป็นส่วนที่สองนะคะ เป็นดินร่วนปนทรายปนหินนะจ๊ะ อันนี้แคทไปโกยมาจากคอกปลูกต้นไม้เก่านะคะ ดินชุดนี้นะคะ มันจะมีความพรุนกว่าดินชุดแรกนะคะ ดินชุดนี้มันจะปนดินเหนียวหน่อย มีความเหนียวหนืดกว่านะจ๊ะ เป็นดินร่วนปนดินเหนียวปนดินทราย ส่วนอันเนี้ยมันจะมีความเป็นก้อนหินมากกว่านะคะ ก็คือมันสามารถเพิ่มช่องอากาศให้กับรากพืชได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันมีหินก้อนเล็กๆปนอยู่ด้วยนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นทรายหยาบด้วยนะคะ ตอนนี้ ส่วนผสมของเราสองส่วนแล้วนะจ๊ะ ก็จะมี ดินร่วน ดินร่วนชุดแรกจะมีความชุ่มชื้นนิดนึง เนื่องจากมันมีเนื้อดินที่ค่อนข้างเยอะ แต่อันนี้มันเป็นดินทรายปนหินซะมากกว่านะคะ ความเป็นดินร่วนมันจะน้อย จะมีความแห้งกว่า อันนี้มันจะแห้งกว่าหน่อยนะคะ ทีนี้ไปดูส่วนที่สามก็จะเป็นในส่วนของดินหมักชุดแรกที่นำไปปลูกเขานะคะ ค่ะ แล้วก็นี่คือส่วนที่สามของวันนี้นะจ๊ะ เป็นดินหมักชุดแรกที่แคทหมักเพื่อนำไปปลูกเขาโดยเฉพาะ แต่ว่ามันจะเก็บความชุ่มชื้นมากเกินไปในฤดูฝน มันก็จะส่งผลเสียให้กับรากสตรอเบอรี่แคทค่อนข้างเยอะนะจ๊ะ ดังนั้นมันถึงเน่านะคะ เน่าเป็นส่วนใหญ่ในนี้จะมีปุ๋ยหมักผสมรวมให้แล้ว มี vermiculite มีเพอร์ไลท์นะคะ แล้วก็มี peat moss มีปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆนะคะ คลุกผสมรวมกันมีแกลบเก่านะจ๊ะ ในนี้คือเราไม่ต้องผสมปุ๋ยแล้วนะคะ ใช้ดินหมักชุดแรกที่แคทเคยทำก่อนหน้าเนี่ยมาผสมกับดินอีกสองส่วนที่แคทเทไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็ผสมสามส่วนนะคะ ก็จะเป็นดินสามชนิดนะคะ สำหรับการผสมปลูกต้นสตรอเบอรี่ของแคทวันนี้นะคะ ก็จะใช้ ดินจำนวนสามชนิดนี้เลยค่ะ ค่ะทุกคนตอนนี้ดินที่แคทผสมก็เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งาน กระถางที่แคทเตรียมไว้ย้ายต้นสตรอเบอรี่ แล้วนี่ก็เป็นไหลสตรอเบอรี่เปเลสนะคะ ที่แคทเพิ่งสั่งมาจากสวนน้องหลินนะจ๊ะ เป็นสายพันธุ์จากประเทศอิสราเอลนะคะ น้องหลินบอกว่าเปเลสสายพันธุ์นี้นะคะ เขาทนต่อโรคทนร้อนมากๆเลยนะจ๊ะ สามารถติดดอกออกผลได้ในฤดูร้อนนะจ๊ะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่ ทนมากๆเลยนะคะ แคทก็เลยอยากจะทดลองนำมาปลูกที่นี่ เพราะว่าที่นี่อากาศมันร้อนชื้นนะจ๊ะ อากาศหนาวนั้นหายากมากจะเจอเพียงบางปีเท่านั้น ปีนี้นะคะ มันมีความหนาวอ่อนๆ แต่ยังไม่หนาวมากเท่าไหร่นะจ๊ะ เพิ่งจะเริ่มเข้าฤดูหนาวนะคะ ดังนั้นก็มาลุ้นกันว่าปีนี้มันจะหนาวมากน้อยแค่ไหน นี่คือกระถางที่แคทเตรียมมาลงสายพันธุ์นี้นะคะ ล่างสุดเป็นดินก้อนใหญ่เป็นหินก้อนใหญ่แล้วก็จะมีในส่วนของหินภูเขาไฟนะคะที่มันเป็นชิ้นใหญ่ๆผสมปนกับหินอิฐหินภูเขาไฟแล้วก็เป็น ก้อนดินชิ้นใหญ่ๆนี้นะจ๊ะการลงหินดินก้อนใหญ่ประมาณนี้ก็คือป้องกันดินชิ้นเล็กๆนะคะที่แคทเพิ่งจะผสมเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่ให้ไหลลงไปอยู่ข้างล่างคือเป็นการชะลอไม่ให้ดินที่เราผสมที่เป็นชุดเม็ดเล็กๆนะคะไหลลงไปอยู่ด้านล่างซึ่งมันจะทำให้ดินค่อยๆยุบตัวนะคะก็ใช้เป็นดินหยาบดินก้อนใหญ่เป็นหินภูเขาไฟแล้วก็อะไรที่ดูชิ้นใหญ่ๆหน่อยถ้าใครไม่มีลักษณะแบบนี้นะคะให้ใช้เป็นพวกกากมะพร้าวสับที่ดูชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ผสมกันเพื่อเป็นการกรองดินชิ้นเล็กๆนะคะที่อยู่ด้านบนไม่ให้ไหลออกไปจากกระถางเร็วเกินไปนะจ๊ะ ทีนี้ก็มาตักดินที่เราผสมเมื่อสักครู่นะคะใส่ลงไปก่อนประมาณครึ่ง ครึ่งกระถางนี้นะคะ ตอนนี้แคทก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งกระถางแล้วนะคะทีนี้แคทจะรดน้ำก่อนนะคะให้มีความชุ่มชื้นบนนี้ก่อนที่แคทจะวางไหลลงไปนะคะน้ำที่เตรียมมาลดนะคะแคทก็จะผสมตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยอันนี้จะเป็นสูตร อี เอ็ม เค นะคะชุดที่ขวดนี้อายุสามเดือนกว่าแล้วนะคะ แคทก็จะเทแบบกะๆเอานะไม่ได้ตวง เพราะว่าปกติแล้วแคทก็ไม่ค่อยตวงมากเท่าไหร่นะจ๊ะ มันมีเยอะไงก็เลยขี้เกียจตวงก็เทแบบกะๆเอา เท ลดลาดให้ดินมีความชุ่มชื้นก่อนนะคะแล้วตัวจุลินทรีย์ที่เราลดลาดไปเนี่ยเขาก็จะไปช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุที่เราผสมลงในดินนะคะ ก็จะทำให้ดินที่เราใช้ปลูกต้นไม้ปลูกต้นผักปลูกต้นสตรอเบอรี่ของเรามีสารอาหารเพื่อที่จะดูดซึมได้ง่ายนะคะเนื่องจากตัวจุลินทรีย์ที่เราลดลงไปเนี่ยเขาไปทำการย่อยดินย่อยอินทรีย์วัตถุให้เป็นอาหารที่พร้อมใช้งานสำหรับรากพืชของเราได้ได้ทันทีค่ะทีนี้เราก็ไปลงต้นไหลของเราได้เลยจ้ะ ไหลเปเลสนะคะ ต้นนี้ต้นใหญ่มีไหลเล็กแถมมาด้วยจำนวนสองไหลนะคะส่วนใหญ่เวลามีไหลติดมานะคะแคทพยายามจะเลี้ยงให้เขารอดแต่หลายสายพันธุ์มากที่แคทเลี้ยงแล้วไม่รอดนะ นี่เป็นรากของเปเลสนะคะรากค่อนข้างสวยมากๆเลยนะจ๊ะ ทีนี้เราก็วางเลย ตอนนี้มันค่ำแล้วนะคะ เวลานี้หกโมงเย็นแล้วแสงอาจจะดูแฟร์ๆนิดนึงนะคะทุกคน นี่จ้ะ กระถางชุดนี้แคทจะลงสองไหลนะคะ เราก็กะให้พอดีกับสองไหลนะคะ ถ้าเป็นชุดที่ปลูกในกระถางเดียวกันนะคะ เราก็พยายามแบ่งสัดส่วนให้เขาแบบให้เหมาะกับต้นของเขานะคะ ว่ามันเออมันพอดีแล้วอะไรอย่างนี้นะจ๊ะ แคทก็จะแบ่งสัดส่วนกระถางประมาณนี้นะคะ นี่นะคะตำแหน่งของแคทจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อกะตำแหน่งได้แล้วเราก็เพิ่มดินเข้าไปได้เลยค่ะ ค่ะตอนนี้การเติมดินของแคทนะคะ ก็จะเสมอกับผิวหน้าดินของไหลชุดเดิมนะจ๊ะ ก็คือให้เสมอกันเท่านั้นและแคทจะไม่กดดินนะคะ ทีนี้เราก็ลดน้ำลงไปได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะสำหรับการผสมดินปลูกไหลสตรอเบอรี่ที่เพิ่งได้มาล่าสุดนะคะ สายพันธุ์เปเลสจากสวนน้องหลินนะคะ ตอนนี้สวนน้องหลินมีคนสนใจพันธุ์นี้ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเวลานี้น้องก็ยังเพาะไหลอยู่ ยังไม่พร้อมส่งนะจ๊ะ เนื่องจากไหลนั้นยังมีรากออกมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ มีหลายท่านนะคะที่สนใจสายพันธุ์นี้นะคะ หลังจากที่แคทรีวิวให้ดูเมื่อวานเนาะก็สามารถสั่งจองได้นะคะ เวลานี้น้องกำลังเร่งเพาะไหลอยู่ เนื่องจากทำไม่ทันคนสั่งคนจองนะจ๊ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ฝากข้อความไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แคทก็จะส่งไลน์น้องหลินให้ไว้จองไว้สอบถามเพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะ สำหรับวันนี้ก็นำมาแชร์นำมาแบ่งปันเพียงเท่านี้นะจ๊ะ การผสมดินลงไหลต้นสตรอเบอรี่สายพันธุ์เปเลสจากอิสราเอลนะคะ วันนี้มืดค่ำแล้วจะไม่ส่องหน้าตนเองนะคะ เพราะแคทต้องรีบไปเก็บน้องแมวของแคทแล้ว เอามาอยู่เป็นเพื่อนกลางสวนอยู่ในคอกของเขานะจ๊ะค่ะ เวลานี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไปก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆไว้นะจ๊ะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ เราพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า ไปเก็บน้องแมวกัน ดู วันหน้าจะมาจัดการต้นเหล่านี้นะ เห็นไหมสตรอเบอรี่แคท ติดดอกแล้วนะคะ สายพันธุ์อะไรไม่บอกอุบอิบไว้ก่อน เมียวเมียว น้องแมวเราอยู่ในคอกนะ ตาเอ๋ <laughs> เดี๋ยวแม่เอาตะกร้ามารับนะ เดี๋ยวต้องเอาตะกร้ามารับเขากลับห้องนะคะ โอ้ยบิดขี้เกียจบิดขี้เกียจไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สีเดียวกับพื้นเลยมองไม่ออกเลย ตัวไหนแมว <laughs>